นี่ไม่ใช่แค่กรรไกรธรรมดาหรอก แต่มันคืออาวุธวิเศษในครัวเลยทีเดียว ถ้าซื้อได้มากกว่าสองเล่มก็ควรซื้อนะ เพราะถ้าอยากจะซื้ออีกครั้ง มันอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้ว ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นฉลองครบรอบพอดี ใครซื้อได้วันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลย
ใครเข้าใจบ้างการเตรียมไก่เป็ดโดยไม่มีเลือดกระเด็นเป็นประสบการณ์แบบไหน หั่นเป็ดเสร็จในพริบตาแต่โต๊ะยังสะอาดอยู่เลย ตัดเนื้อแยกกระดูก สะอาดและรวดเร็ว วัตถุดิบในครัวส่วนใหญ่ฉันก็ใช้มันจัดการ มีเครื่องมือวิเศษสำหรับครัวอยู่ในมือ ฝีมือการทำอาหารที่ละเอียดอ่อนก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย
เจ้านายบอกว่าวันนี้ถ้าสั่งซื้อแล้วไม่พอใจ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน ไม่ต้องคืนสินค้า ใช่แล้ว คุณไม่ได้ฟังผิด กรรไกรตัดกระดูกไก่รุ่นนี้ขายดีมาก ใครที่ซื้อเมื่อวานลองดูว่าจัดส่งหรือยัง ถ้ายังไม่จัดส่ง รีบขอคืนเงินแล้วมาซื้อผ่านลิงก์ของเรา เราคือโรงงานผู้ผลิตที่แท้จริง ไม่มีคนกลางเอากำไร ถ้าได้ไปแล้วไม่มีผลลัพธ์ตามที่เห็นในวิดีโอ ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน แถมส่งฟรีถึงบ้าน ราคาถูกมาก รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ มีโปรโมชั่น คุณไม่ซื้อ พอไม่มีโปรโมชั่นก็โวยวายว่าราคาแพง วันนี้ขายตรงจากโรงงาน ไม่มีคนกลางเอากำไร เจ้านายบอกว่าไม่เอากำไร เอาแค่ยอดสั่งซื้อ ซื้อแพงสามารถคืนได้ ไม่ชอบก็คืนได้ โรงงานต้นทางมั่นใจขนาดนี้ รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย ยอมดื่มเหล้าน้อยลงสักหน่อย แต่ต้องซื้อเครื่องตัดผักอเนกประสงค์นี้กลับบ้าน
โอ้โห อันนี้มันเกินไปแล้วนะ
อันนี้ต้องซื้อนะ เรียกได้ว่ามีติดมือไว้ทุกคน ใครซื้อวันนี้ก็ถือว่าคุ้มจริงๆ พูดตรงๆ นะ
ทุกคนฟังให้ดี หลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูกเปื้อนเต็มเตาอีกแล้ว ถ้าอยากให้ครัวสะอาดก็ต้องมีกรรไกรครัวดีๆ ตัดไก่ไม่ได้ตรงจะกระเด็นไปทั่ว ลองใช้กรรไกรหัวใหญ่สำหรับตัดกระดูกไก่นี้ดู ตัดเนื้อแยกกระดูก ประหยัดเวลาและแรง
ห้ามซื้อเด็ดขาด เพราะกลัวว่าหลังจากใช้แล้วจะไม่อยากใช้มีดทำครัวอีกเลย เพียงแค่กดเบาๆ ก็สามารถตัดกระดูกไก่ สเต็กเนื้อซี่โครง คอเป็ด และวัตถุดิบในครัวทั้งหลาย กระดูกอะไรก็ตัดได้ ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่อายุ 2 ปี เป็ดตัวใหญ่ที่วิ่งบนพื้น หรือปลาที่ว่ายน้ำในน้ำ ก็สามารถตัดได้อย่างแม่นยำ ล้างน้ำก็สะอาด ไม่เป็นสนิม ไม่ติดขัด เวลาจะแล่ปลา ตัดพริก เตรียมวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็ง่ายมาก ถ้าใครสนใจรีบลองดูนะครับ ไปญี่ปุ่นมา เอากรรไกรเหล็กกล้าอลลอยของญี่ปุ่นกลับมาด้วย ด้ามจับเป็นอลูมิเนียมกันลื่นแบบการบิน ใบมีดเป็นเหล็กกล้าอลลอย SK5 ของญี่ปุ่น ลองตัดลวดเล็กๆ ดูหน่อย เมื่อตัดเสร็จ ดูคมมันสิ ยังสมบูรณ์ไม่มีเสียหายเลย
หลังจากนี้เวลากินไก่จะไม่ต้องกลัวเลือดและกระดูกเปื้อนเต็มเตาอีกแล้ว ตัดขาดในทันที 3 วินาที ตัดกระดูกไก่ทั้งตัวแยกออกในพริบตา แต่ครัวยังสะอาด ถ้าอยากให้ครัวสะอาดก็ต้องมีกรรไกรครัวดีๆ ตัดไก่ไม่ได้ตรงถือว่าแย่มาก ลองใช้กรรไกรนี้ดู ประหยัดเวลาและแรง มีเครื่องมือวิเศษในครัว ฝีมือทำอาหารก็ง่ายขึ้น ถ้าชอบลองติดไว้สองอันดูนะ